ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยนะผมก็วันนี้ผมนี่ผมเหมือน EP ที่ผ่านมานะผมนี่ผมผมมีประทัดแบบนี้ผม วันนี้จะมาจุด เนี่ยผม ไม้ขีดไฟนะผมตรงกลางไม้ขีดไฟนะผมเดี๋ยวเรามาดูว่าผมว่าไม้ขีดไฟเนี่ยจะติดกี่อันนะผมโอเค พี่น้องคิดว่าจะติดกี่อันนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมมาผมอันดับแรกเราก็นี่ผมผมได้วางไม้ขีดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ผมก็ใช้ไป2กล่องนะผม1กล่องก็จะมี80อันใช่ป่ะนี่ผม โอเค กล่องนี้ก็ เดี๋ยวผมจะวางแบบนี้แล้วกัน เพื่อที่ไม่ให้ตัวนี้มันดิ้นออกไปเนาะพี่น้องนี่ผมไอตัวเนี้ย คลิปที่ผ่านมานี่มันคือไอ้นี่ไง นี่ออกไปข้างนอกไง ผมสุ่มแล้วกันแบบนี้แล้วกันสักประมาณเนี้ย โอเค โอเคพร้อมนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เราพร้อมจุดแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปจุดกันเลยนะผม โอ้โห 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 เฮ้ย รอบนี้อยากจะบอกว่าไม้ขีดไฟติดหมดเลยนะครับพี่น้องดูหน้าสิครับพี่น้องดูนี่ฮะ โอ้โห มันเหลืออันที่มันไอ้นี่ไงที่มันกลับหัวเอ็นนะผมที่มันไม่ติดนะผมโอ้โหพี่น้องเจ๋งมากเลยนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้โอ้โหพี่น้อง ไม้ขีดไฟติดหมดเลยนะ แล้วมันผมคิดว่าอาจจะเกิดจากไอ้ตัวที่มันหมุนติ้วติ้วติ้วนั่นอ่ะ มันอยู่ตรงกลางนะผมก็เลยนะอาจจะติดได้แบบนี้นะผมนี่ผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ